สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมไผ่สร้างไพรกันนะคะ ไผ่สร้างไพรที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มีอายุ 1 เดือนกับอีก 11 วันนะคะ ไผ่ตัวนี้ไม่ใช่ชำเหง้านะคะ คือเราขุดสดๆแล้วนำมาปลูกอะค่ะ เราขุด สมมุติว่าเราขุดเมื่อวาน วันนี้เราก็นำมาปลูกอะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นก็คือเป็นเหง้าสดนะคะ ผ่านไป 1 เดือนกับ 11 วันนะคะ เราก็จะพามาดูความเจริญงอกงามของต้นไผ่ ว่าถ้าเราเอาเหง้าสดมาลงเนี่ย แล้วก็ที่พื้นที่นะคะ มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง วันเว้นวันบ้าง หรือว่าตกแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> ในขณะที่ถ่ายวิดีโอให้ดู ก็มีฝนตกอยู่นะคะ นี่เป็นตัวของไผ่สร้างไพรที่เป็นกอเดียวกันหมดเลยนะคะ ที่เราขุดแยกเหง้ามา ลำเขาก็จะมีลำขนาดใหญ่มากเลยค่ะ เขาแตกกิ่งแขนงแล้วก็แผ่ได้สวยงามแล้ว แต่ว่ายังไม่ออกหน่อนะคะ มีเพียงลำบางลำเท่านั้นที่แบบออกหน่อแล้ว แต่ดูแล้วเขาสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ ดูลำ ลำใหญ่มาก ลำเขาสมบูรณ์สวยงามนะคะ กว่าจะหมดฝนเขาน่าจะหยั่งรากลึกแล้วก็เริ่มมีหน่อนะคะ ก็หวังไว้เป็นแบบนั้น ก็ปีหน้านะคะ เราคงจะได้กินไผ่สร้างไพรกันแล้ว อันนี้มีตลอดแนวเลยนะคะ ตามคลองไส้ไก่ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นตัวของไผ่เลี้ยงหวานค่ะ เขาออกหน่อแล้ว แล้วหน่อเขาก็แบบเป็นลำต้นสูงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหลังเราจะพาไปชม ริมๆที่เราเห็นว่าข้างๆกอไผ่นะคะ ระหว่างกลางกอไผ่สร้างไพรเนี่ย ก็จะมีตัวกล้วย เป็นหน่อกล้วยไข่อยู่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อเล็กๆ ก็กว่าไผ่จะโตอะค่ะ เราคงได้กินกล้วยไปหลายรอบแล้ว แล้วพอไผ่เขาโตเต็มที่ ขยายกอเต็มที่ เมื่อเราปลูกกล้วยไม่ได้ เราก็ค่อยขยับขยายกล้วยไปปลูกตรงอื่นต่อไปนะคะ อันนี้จะพาเดินชมตลอดแนวนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ฝนตกพรำๆนะคะ เพิ่งจะตัดหญ้าไปด้วย หญ้าสูงท่วมหัวเลยค่ะ เราทำเกษตรแบบอินทรีย์นะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ก็เลยแบบ ช่วงที่ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบจัดการกับหญ้าเนี่ยลำบากเลย เหนื่อยทีเดียวละค่ะ แต่พอเราเห็นความเจริญงอกงามของต้นไม้นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวด้วยออกรวงสวยๆนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะปลูกข้าวเป็นกิจจลักษณะหรอกนะคะ แต่ว่าเราซื้อฟางมาห่มดินนะคะ ตอนที่เพิ่งจะขุดปรับพื้นที่ใหม่ๆ แล้วก็ได้เมล็ดข้าวนะคะ ที่เขาร่วงจากฟางที่เรานำมาห่มดินก็จะออกเมล็ด สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดกซะด้วยนะคะ <laughs> คือกอเขาแบบว่าสวยๆเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่ท่ามกลางกอไผ่นะคะ เนี่ยสังเกตว่ามีแบบต้นข้าวตลอดแนวเลย แล้วก็ต้นข้าวนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ดินเราไม่พังนะคะ เราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะได้กินเมล็ดข้าวเหล่านี้นะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะ สวยมาก แต่ก็เขาก็จะได้ช่วยเราแบบทำให้ดินเราไม่สไลด์ลงบ่อ แล้วก็ทำให้มันสวยงามด้วยเนาะ นี่ค่ะ กอนี้ก็แตกกิ่งแขนงสวยเลย อันนี้ก็คือตัวของลำต้นเดียวกันนะคะ แล้วก็กอนี้นี่ค่ะ เจ้าต้นนี้เป็นหน่อขึ้นมาแล้ว ได้ลำต้นมาแล้วหนึ่งลำนะคะ แต่ยังเป็นลำต้นเล็กๆ นี่มาดูข้าวฝั่งนี้ค่ะ เขาเป็นกอสวยมากเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย นี่เราไม่ได้ฉีดให้ปุ๋ยให้อะไรเลยนะคะเนี่ย ปล่อยธรรมชาติมากๆอะค่ะ ไม่ได้ให้น้ำ ไม่ได้ให้ปุ๋ยแต่อย่างใดนะคะ เนี่ยค่ะ ไปข้างหน้า อันนี้เราไม่ได้มาตัดหญ้านะคะ เราเห็นว่าข้าวเขาขึ้นสวย เราก็เลยแบบไม่ได้มาตัดหญ้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินข้าวเพราะข้าวมันลีบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะตัดห่มดินไปเหมือนเดิม แต่เนี่ยค่ะ คือลองบีบๆเมล็ดข้าวดูมีน้ำนมข้าวนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นแบบเมล็ดข้าวให้เราได้กินไหม ข้าวเต็มเลย นี่ค่ะ ซื้อมากอนี้คือ 100 บาทนะคะ หนึ่งกอได้เยอะมาก เกือบ 40 ลำนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือรุ่นเดียวกันนะคะ เพิ่งจะแตก ฉะนั้นก็ความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละเหง้านี่ก็คือแตกต่างกันไปนะคะ บางเหง้าเขาก็แตกสวยแล้ว บางเหง้าเพิ่งแตกแบบอย่างเหง้าเนี้ยค่ะ เพิ่งจะแตก กดลงเม็ดหนักขึ้นแล้ว ส่วนเหง้านี้อาจจะไม่รอดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเหง้าเก่าหรือเปล่า เพราะว่าเราขุดมาหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นแบบเหง้าเก่าเหง้าใหม่บ้างนะคะ ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาอันอื่นมาซ่อม หรือไม่ก็ปล่อยเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันนี้คือเราขุดมาได้สามเหง้าเลย แบบว่าเราแยกไม่ได้ มันติดกันมากอะนะคะ ก็เลยเอามาลงเลยสามเหง้า สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อไผ่มาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไผ่สร้างไพร ไผ่รวกน่านนะคะ ไผ่ปักกิ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ เราซื้อเสร็จเรายังไม่ต้องชำลงถุงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนพอดี หรือเราสามารถรดน้ำได้ เราสามารถเอาไผ่เหล่านั้นมาลงในแปลงปลูกได้เลยค่ะ แล้วก็จะรอดแล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ นี่ 1 เดือนกับ 11 วัน ก็จะสวยงามอย่างที่เห็นค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ